ผมบอกให้นะเมื่อวานเนี่ยช่องพี่จันศรี ผมถามพี่จันศรีกับอาจารย์ เอ็ม สิบหก แล้วก็อีกอาจารย์อีกคนนึงไออีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ผมเคยไปยุ่งเกี่ยวกับพี่ไหมพี่วิเคราะห์เรื่องอื่นผมเคยสนใจไหมผมไม่เคยสนใจพี่เลย แล้วมาเอ่ยชื่อผมว่าเนี่ยคุณแสวงผิดผิดนะที่บอกให้ผมให้ทุกคนไปถามพี่สมเกียรติผมไม่ได้บอกอย่างนั้นผมบอกว่าเรื่องอุทธรณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ไปถามทนายไม่รู้ทนายไหนก็ไปถามเอา แหมนะ นี่เอามาเกี่ยวกับผม คืออยู่ผมอยู่ของผมตั้งนานแล้วผมไม่ได้สนใจคุณผมก็ไปนู่นนี่นั่นนะวิคงวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิคุณจะเป็นนักกฎหมายที่ยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่คุณมึงเชิญกันไปอย่ามายุ่งกับกู นะ เข้าใจไหม มั่วไปหมด จับกูโยงนั่นจับกูโยงนี่มึงเป็นเหี้ยอะไร
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
นะเมื่อคืนนี้ช่องพี่จันศรีก็มีการเอ่ยถึงผมนะโดยอาจารย์อะไรไม่รู้นะครับนะไม่ได้อยู่ในสมองนะครับนะ บอกว่าผมคุยอะไรผิดอะไรอะไรของแกไปเรื่อยแหละนะครับคือหาเรื่องคุยนั่นแหละนะครับไม่ต้องโยนมาให้ผมนะครับผมไม่ได้เอ่ยถึงอาจารย์ทั้งสองคนนี้นานมากแล้วนะครับนะคุณจะทำคอนเทนต์หาเหวอะไรก็แล้วแต่นะไม่ต้องมาเอ่ยถึงผมแล้วนะครับนะนะผมชัดเจนนะอาจารย์นะผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาจารย์ผมไม่สืบค้นประวัติอาจารย์ผมไม่ได้ตามหาว่าอาจารย์เป็นใครนะอืมนะ ฉะนั้นแล้ว ไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับผมนะนะ เรื่องของคดีก็ ก็ว่ากันไป นะนะเออ อืมผมก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปถามพี่สมเกียรติผมบอกว่าถ้าเกิดสงสัยเรื่องคดีของชมพู่ไปฟังกับทนายทนายไม่รู้อาจจะเป็นทนายสมเกียรติอาจจะเป็นทนายของฝั่งพ่อฝั่งแม่อะไรก็ว่ากันไปผมไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นอาจารย์นะ คือผมกับอาจารย์เนี่ยนะผมพยายามจะไม่มีปัญหากับช่องพี่จันศรีกับอาจารย์ เอ็ม สิบหก ไอ้นี่ก็แล้วแต่นะไม่จะไม่พยายามไม่ไม่สนใจหาเหวอะไรทั้งสิ้นพยายามจะออกมาจากจุดนั้นแล้วนะพี่อืมนะผมบอกเลยนะเออ ไม่ต้องมายกตัวอย่างคุณสวงแสวงมึงจะพูดอะไรมึงพูดมาอาจารย์นะเออ คือจบ จุดนี้ผมจบนะครับจบกับทุกอย่างนะครับไม่ได้สนใจไม่มีเหี้ยอะไรเลยพี่นะ ผมเคยไปก้าวก่ายไหมคุณวิคงวิเคราะห์อะไรหาเหวอะไรของคุณอะนะไม่เคยก้าวก่ายครับ กูอยู่ของกูกูเปิดเพลงกูคุยเรื่องกูเรียนแบบตาชาญ กูอยู่ของกูแค่เนี้ยนะนะจานนะ อย่าล้ำเส้นมาหาผมผมอยู่ของผมดีๆไม่เคยไปสืบค้นไม่เคยว่าคุณจะไปด่าผู้สูญทรงสูญเสียก็แล้วแต่คุณจะว่าไป นะ อันนี้เป็นของผมคนเดียวนะครับแอดมินผมไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับใครด้วยผมปลดประแจแอดมินผมทุกอย่างแล้วนะครับแอดมินผมจะไปอยู่ช่องไหนอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาผมขอบคุณมากๆนะ อืม อืม นะ ขอบคุณมากๆนะ ผมบอกให้นะเมื่อวานเนี่ยช่องพี่จันศรี ผมถามพี่จันศรีกับอาจารย์ เอ็ม สิบหก แล้วก็อีกอาจารย์อีกคนนึงไออีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ผมเคยไปยุ่งเกี่ยวกับพี่ปะ พี่วิเคราะห์เรื่องอื่นผมเคยสนใจไหมผมไม่เคยสนใจพี่เลย แล้วมาเอ่ยชื่อผมว่าเนี่ยคุณแสวงผิดผิดนะที่บอกให้ผมให้ทุกคนไปถามพี่สมเกียรติผมไม่ได้บอกอย่างนั้นผมบอกว่าเรื่องอุทธรณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ไปถามทนายไม่รู้ทนายไหนก็ไปถามเอา แหมนะ นี่ทำมาเกี่ยวกับผม คืออยู่ผมอยู่ของผมตั้งนานแล้วผมไม่ได้สนใจคุณผมก็ไปนู่นนี่นั่นนะวิคงวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิคุณจะเป็นนักกฎหมายที่ยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่คุณมึงเชิญกันไปอย่ามายุ่งกับกู นะ เข้าใจไหม มั่วไปหมด จับกูโยงนั่นจับกูโยงนี่มึงเป็นเหี้ยอะไร ถามเหอะไม่เคยหยาบนะพี่ อืม เป็นระดับอาจารย์เรียกอาจารย์เรียกกันเองอาจารย์อาจารย์อาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ย คนแบบนี้เขาเรียกอาจารย์เหรอวะ <laughs> นะโอเคนะจบ ต่อไปคดีชมพู่ไม่ยุ่ง เรื่องของกกอกไม่ยุ่ง นะ ไปหาป้าทองก็จะไปหาไปหาแม่แหลมก็จะไปหาไปหาใครก็ไปหาแต่จะไม่ยุ่ง อย่ามายุ่งกับผม นะ คุณอย่ามาโยงมั่ว นะครับอืม <coughs> อืม <laughs> ไม่เป็นไรครับป้ายานสวัสดีครับไม่มีอะไรครับป้ายานคือผมไม่ได้เกี่ยวกับเขาไงป้ายานผมไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับเขาเลยไออาจารย์สองสามคนช่องจันอะไรไม่รู้ต่อผมไม่ได้สนใจเลยพอผมบอกผมพออย่ามายุ่งกับผม เออ เราก็อยู่ของเรา เออ เออ แล้วจะมาเอ่ยถึงผมทำไมผมไม่เคยเอ่ยถึงช่องนั้นเลย เออเอ่ยแค่ตอนไอ้หมูด่าช่องนั้นเฉยๆก็จบ อืม แล้วจะมาลากผมไปทำแปะอะไรล่ะ เออ นะจบ จบเนี่ยพี่จบนี่แหละจบก็คือจบแล้วครับเนี่ยนะผมจบเลยผมก็จบของผมเนี่ย ผมชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนะ ฉะนั้นแล้วอย่ามายุ่งกับผม อืม นะ เออ ผมต้องบอกไว้ว่าเออถ้าเกิดพี่สมเกียรติขึ้นก็ไปถามพี่สมเกียรตินะเผื่อพี่สมเกียรติรู้ ถ้าเกิดทนายขึ้นก็ไปถามทนายนะเผื่อทนายรู้ เออ กะโหลกกะลา อืม คือผมบอกว่าการอุทธรณ์ผมไม่รู้ว่าเขาอุทธรณ์ครั้งที่เท่าไหร่เขาอุทธรณ์ได้กี่ครั้งผมไม่รู้ถ้าเกิดอยากรู้ก็ฟังพี่สมเกียรติเด้อไปไปไปหาพี่สมเกียรติเผื่อพี่สมเกียรติแกมีความรู้ด้านกฎหมายแกรู้ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งแหมจับกูโยงไปบอกอุ้ยเชิดชูเออไม่ได้มีแค่พี่สมเกียรตินะทุย อืม โตโตกันแล้วครับ ผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ จะมาอะไรมากมายกับช่องกระต๊อกก็ต่อยของผมเนี่ย เออวันๆเปิดแต่เพลง วันๆก็คุยอืม เอฟ ซี แต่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 คิดว่ามันมันไม่ใช่นะประมาณเนี้ยก็ยุ่งกับแค่เนี้ยพี่ผมไม่ได้เชิดชูหรือว่าเชิดชูใคร พี่สมเกียรติดีกับผมผมก็ก็คุยพี่สมเกียรติอาจารย์สองอีก็ดีกับผมผมก็คุยดีผมไม่ได้มีอะไรอาจารย์สีผมก็ไม่ได้ว่า อาจารย์สีจะอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้ว่าใครดีแบบ ก็อยู่ของเราแท้ๆอืม ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายไง ผมถึงบอกไงว่าไม่รู้เรื่องกฎหมายถ้าเกิดจะลุกไปถามอาจารย์หรือไปถามพี่สมเกียรติกำลังไลฟ์สดอยู่ก็ไปถามพี่สมเกียรติว่าเขายื่นอุทธรณ์ได้กี่ครั้งนู่นนี่นั่น แหม อืม มันมันอะไรวะเออ อย่าเซมาดิ อย่าเซมา อย่าเซมาอยู่เฉยๆ พี่จะตั้งธงไม่ชอบผู้สูญเสียก็ตั้งธงไป จะวิเคราะห์พฤติกรรมผู้สูญเสียก็ว่ากันไป เออผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดผู้สูญเสียผมก็ไม่ได้โกรธอาจารย์ เอ็ม สิบหก อาจารย์ อี อะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้โกรธผมก็ไม่ได้ว่า แล้วมายุ่งกับผมทำไมอ่ะ ไม่ต่างกับสุเทพหรอกครับ นะผมก็อยู่ของผมเนี่ยสุเทพเขาก็เปิดเพลงเปิดเพลงไปก็แขวะไปทั่วพูดไปทั่วนี่แหละครับวุฒิภาวะของอาจารย์อ่ะ อย่าเรียกว่าอาจารย์เถอะผมบอกเลยเออ เฮ้ย